สวัสดีครับ มาแบบงงๆอีกแล้ว เพราะอยู่ๆ Apple ก็ปล่อย iOS สิบห้าจุดเจ็ดจุดแปด RC ออกมาให้นักพัฒนาที่ลงทะเบียนเอาไว้ ได้ดาวน์โหลดไปติดตั้งทดสอบกันแล้วครับ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS สิบห้าจุดเจ็ดจุดแปด RC ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ สำหรับ iOS สิบห้าจุดเจ็ดจุดแปด รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบห้าจุดเจ็ดจุดเจ็ด ตัวเต็ม ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะเป็นยังไง เราไปทดสอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench หก ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบห้าจุดเจ็ดจุดแปด RC บน iPhone เจ็ด Plus ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core ลดลงเยอะเลยครับ ส่วน Multi Core ลดลงเล็กน้อย เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้างครับ ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ความเร็วโดยรวมลดลง ความเร็วเป็นแบบนี้แบตเตอรี่จะเป็นยังไง เราไปทดสอบกันครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลาในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้ง iOS สิบห้าจุดเจ็ดจุดแปด RC บน iPhone เจ็ด Plus ประหยัดแบตเตอรี่ขึ้นนิดนึงครับ โดยใช้ไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ iOS สิบห้าจุดเจ็ดจุดเจ็ด ใช้ไป แปดเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ การอัปเดตเป็น iOS สิบห้าจุดเจ็ดจุดแปด RC บน iPhone เจ็ด Plus นี้ ความเร็ว CPU ลดลง GPU เพิ่มขึ้น ในขณะเดียวกันก็ประหยัดแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดๆ เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้ ผมว่ารอดูผลการทดสอบตัวเต็ม แล้วค่อยตัดสินใจอัปเดตจะดีกว่าครับ มาเมื่อไหร่ ผมจะรีบมารีวิวมาทดสอบให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ เพื่อนๆติดตามข้อมูลใหม่ๆได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ